เกิดเขาอ้างว่านี้ก็คือใช้ได้กับคนทุกศาสนาคนพุทธก็ไม่เสียเปรียบนะเกิดต่อไปออกกฎหมายมีศาสนามาแล้วเนี่ยเกิดไปเผาวัด ไป แกล้งเอาอุจจาระให้พระกินเนี่ยผิดกฎหมายอะไรเงี้ยมันจะมีบทลงโทษมากขึ้นนะมันจะช่วยให้ลงโทษคนที่คิดหมิ่นพระกับวัดหรืออะไรต่างๆได้มากขึ้นมันไม่เป็นผลดีมากขึ้นแหละครับในกรณีนี้ถ้าเกิดเขาแจ้งมาว่าแบบนี้
ก็ ที่เราเห็นอยู่ภาคใต้นี่ เราไม่สามารถจับพวกนี้ได้ใช่ไหมครับจับมาลงโทษได้เลย เพราะเขามันเป็นพวกกลุ่มเหลือกันเองได้มากที่สุดและปกปิดพวกเดียวกันเอง มันเป็นข้ออ้างเฉยๆว่าศาสนาอื่น ก็ได้สิทธิ์ตัวนี้เหมือนกันแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยครับมันคิดว่ามันเอาออกกฎหมายเพื่อรับลงทางคือว่าให้สวยให้เป็นการดูดีเฉยครับลักษณะเป็นการดูดี ว่าออกกฎหมายนี้มันจะได้ครอบคลุมทุกศาสนาแต่เราเห็นอยู่ภาคใต้ เขาดูถูกขนาดนั้นเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ใช่ไหมครับ โจรก็หนีเข้ามาเลเซียแล้วก็กลับเข้ามาใหม่พักพิงอะไรแบบนี้หรืออยู่ในกลุ่มหมู่บ้าน มุสลิม เราก็จับใครไม่ได้เพราะว่าหมู่บ้านนั้นก็เป็นพวกเดียวกันลักษณะนี้ แล้วไทยพุทธที่อยู่นั้นก็อยู่อย่างลำบากนะครับก็ไม่สามารถทำอะไรได้ออกกฎหมายไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าเราบังคับใช้กฎหมายไม่ได้ ถูกไหมครับ
คือ
ตอนนี้ก็
พี่มนตรีกำลังจะบอกว่า ถึงแม้มีกฎหมายไปแต่ในภาคปฏิบัติเนี่ยใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ก็ยังมีเคสใช่ไหมครับเป็นช่วงถามที่วกรอยู่เพราะนั้นผมเห็นข้อมูลอยู่แต่ผมยังไม่ลงลึก คืออย่างพระที่4จังหวัดที่ถูกเผาอะฮะ ถูกเผาตายทั้งเป็นอะ แล้วศาลตัดสินมาว่า ไม่ถึงขั้นประหารชีวิตแล้วก็ปล่อย เรื่องนี้ มันมีจริงไหมฮะพี่ทิวกรคือตัดสินแบบนี้แล้วก็ ในศาล4จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันก็จะมีศาลดาโตะซึ่งเป็นศาลจากอิสลามเป็นคนช่วยในเรื่องของการตัดสินด้วย มันจึงมีผลในการออกในการช่วยกันในแง่ของ ถ้าเป็นอิสลามด้วยกัน เรื่องนี้จึงเป็นมูลเหตุที่ทำให้กลัวว่าถ้าออกมาแล้วมันจะเป็นผลร้ายมากขึ้นไปอีก
จริงครับ
หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ มีจริงครับถ้าจำไม่พลาดก็เป็นพระวัดพลานุภาพอะไรวัดนั่นนะ พระถูกฟันที่หัวเสร็จแล้วก็ใช้น้ำมันราดเผาจนท่านมรณภาพ พอไปถึงศาลก็น่าศาลตัดสินยกฟ้องอะไรแบบนี้ลักษณะนี้ผมยัง จำคำพิพากษาไม่ได้ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าไปทุบทำลายพระพุทธรูปหรือว่าไปเผาวัดอะไรอ่ะ มักจะแก้ตัวว่าไอคนที่ทำอ่ะมันเป็นพวก สติวิปลาสฟั่นเฟือนอะไรแบบนี้เลยทำให้ไม่ต้องรับผิด และก็ทางวัดหรือว่าชาวบ้านอะไรเวลาถูกกลั่นแกล้งอะไรก็ยอมไปทุกอย่าง เขาทำกับเราได้แต่เราใช้กฎหมายบังคับกับเขาไม่ได้เหมือนกับที่ว่าท่านมนตรีพูดนะครับนั่นคือเรื่องจริง หลายเรื่อง หลายเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างที่3จังหวัดชายแดนใต้ คนพุทธเราถูกกระทำมาเยอะแยะทั้งหมด เผาทั้งเป็น ฟันด้วย มีดสปาต้า อาจจะเสียชีวิตก็ทรมานก็มีเยอะแยะ บางโรงพยาบาลก็พยาบาลมุสลิมบางโรงพยาบาลก็ ไม่กล้าฉีดยาให้พยาบาลที่เป็นชาวพุทธฉีดยานี่ก็มาผลมาจากโควต้าที่ให้เรียนฟรีไงครับ มันไร้ประสิทธิภาพไปหมด หลายเรื่องหลายราวเลยครับในทางภาคใต้ที่ว่า คนพุทธเราถูกกระทำ เลยอยากให้คนพุทธทั่วทุกภาคได้กลับหันมามองทางสามชายแดนจังหวัดภาคใต้เป็นตัวอย่างเป็น case study ที่ต้องเราศึกษาให้ดีว่าอย่าสิ่งเหล่านี้อย่าให้ พยายาม ป้องกันอย่าให้ไปเกิดใน ภาคของท่านในชุมชนของท่านเด็ดขาด เมื่อไหร่ที่พวกเขามีจำนวนน้อยพวกเขาจะอยู่แบบสงบเสงี่ยมเจียมตัว อะไรก็ได้กับชาวพุทธแต่เมื่อไหร่พอเขามีจำนวนมาก เมื่อนั้นความเดือดร้อนวุ่นวายจะบังเกิดขึ้นกับ คนต่างศาสนาทันที